สูตร 4 ต้องติดแอป2ฝั่ง จะเป็นแอปสี่เหลี่ยม แล้วก็เท่ากับแอปสามเหลี่ยม เห็นปะติดแอปทั้งสองฝั่ง แล้วก็สูตร 4 นี่คือเครื่องหมายตรงกลางอะไรก็ได้ ตรงนี้นะ เครื่องหมายอะไรก็ได้ ก็อาจจะเป็นเท่ากับก็ได้ มากกว่าก็ได้ น้อยกว่าก็ได้ มากกว่าเท่ากับได้หมดเลย ได้ทุกเครื่องหมายเลย แต่ว่าต้องติดแอปทั้งสองฝั่ง ทั้งสองฝั่งนะ วิธีแก้คือแบบนี้ ให้เรายกกำลังสอง วิธีแก้คือแบบนี้เลย ยกกำลังสอง ซึ่งพอเราเป็นการยกกำลังสองอะเราจำไปเลยนะว่าไอ้ตรงที่ติดแอปจะหาย มันจะเปลี่ยนเป็นทั้งก้อนยกกำลังสองแทน แบบนี้ ทำไมนะ ถ้าติดแอปทั้งสองข้างให้ยกกำลังสอง เพราะว่า ค่ามันเท่ากันยกกำลังสองทั้งสองข้าง แอปจะหายแล้วเปลี่ยนเป็นกำลังสองแทนข้อที่ 4 ยังไงก็ต้องสูตร 4 เพราะว่ามันเป็นแอปทั้งสองฝั่งเห็นไหมทั้งสองฝั่งติดแอป เราก็มองไอ้ก้อนนี้คือสี่เหลี่ยมถูกต้องไหม แล้วก็ก้อนนี้คือเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็วิธีการแก้ก็คือเหมือนเราจะต้องไปยกกำลังสองทั้งสองข้างเนาะ แล้วก็ตรงแอปจะหาย ตรงแอปจะหายมันจะเปลี่ยนเป็นทั้งก้อนกำลังสองแทน แสดงว่าฝั่งซ้ายก็จะเป็น 2x กำลังสองลบ 5x ลบ 1 แล้วก็ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้านขวาแอปก็จะหายจะเปลี่ยนเป็นทั้งก้อนกำลังสองแทน เป็น x กำลังสองลบ x บวก 4 แล้วก็ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ ที่มันยากเพราะว่า มันดันมี3พจน์ไง แล้วก็ถ้าเราไปยกกำลังสองอ่ะ คือเลขชี้กำลังมันแจกไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเราจะทำที่ตรงคือเหมือนเราต้องเอาอันนี้คูณกัน2วงเล็บ เนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวพี่ไม่ต้องจดนะอันนี้ไม่ต้องจด อย่างเงี้ยคูณกัน2วงเล็บ เนี่ยเลขที่เหมือนกันเนี่ยคูณกัน2วงเล็บ ซึ่งมันจะมี9พจน์ไง เวลาคูณก็แจกเข้าไป แต่มันเยอะ มันเยอะ ถ้าพี่แนะนำต้องใช้อีกวิธีหนึ่ง อันนี้เยอะ อันนี้เยอะ จะเป็นกำลังสี่อ่ะ เยอะมาก อีกวิธีหนึ่งคือเดี๋ยวเราย้ายก้อนนี้นะ ก้อนนี้นะ ย้ายมาลบ ย้ายก้อนนี้มาลบแทน ย้ายมาลบนะ ดังนั้นด้านซ้ายไอ้ตรงที่เป็น 2x กำลังสองอยู่เหมือนเดิม ตัวนี้นะอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ย้ายด้านขวา ไปลบแทน มันก็จะกลายเป็นลบ x กำลังสองลบ x บวก4ทั้งหมดกำลังสองลักษณะนี้แทน ทันไหม อย่ากระจายนะ เพราะว่ากระจายคือเยอะมาก ใครมองออกมาว่าพี่ย้ายมาอันนี้เพื่ออะไร เพื่อที่เดี๋ยวมันจะมองเป็นสูตรผลต่างกำลังสองได้ที่มันจะเป็นหน้ากำลังสองอย่างเงี้ยลบหลังกำลังสองใช่ไหมก็หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแยกเป็นใครนะ หน้าลบหลังหน้าบวกหลังเดี๋ยวเราจดอันนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่แยกให้ดูอันนี้นะอันนี้นะเพราะว่าพี่กลัวเราจะมองเครื่องหมาย กลัวตรงเครื่องหมาย ทันเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะตัวนี้นะคือตัวหน้าอันนี้นะที่พี่ไฮไลท์นะก้อนนี้คือหน้า แล้วก็อีกก้อนหนึ่งต้องเป็นหลัง มันก็จะเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอย่างนี้ทันไหมเดี๋ยวพี่แยกมาก่อนก้อนแรกนะ มันจะมีสองก้อนนะเนาะแต่ว่าจะเยอะหน่อย ทันนะ เดี๋ยวพี่แยกเป็นหน้าลบหลังก่อน เดี๋ยวเราดูดีนะเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องหมายจะผิด อันนี้ไอ้ก้อนนี้จะเป็นหน้าลบหลังนะ ตัวหน้าเนี่ยเหมือนเดิมอันนี้คือหน้าก็เป็น 2x กำลังสองลบ 5x ลบ1อันนี้คือหน้าเหมือนเดิมนะแต่ว่าต้องไปลบกับใครนะ ลบหลังอันนี้คือหลังนะ คำว่าลบหลังหมายความว่าทั้งก้อนต้องแจกลบหมดเลยคือต้องสลับเครื่องหมายมาเลยจากเดิมเป็นบวก x กำลังสองต้องเปลี่ยนเป็นลบ x กำลังสอง จากเดิมเป็นลบ x ต้องกลับเป็นบวก x เพราะว่าลบหลังคือลบต้องแจกทุกตัวเลยจากเดิมบวก4ต้องกลายเป็นลบ4อันนี้คือหน้าลบหลัง แต่ว่าตรงหน้าบวกหลังพี่ว่าเราทำได้อยู่แล้วเพราะมันลอกมาเหมือนเดิม อันนี้จดไปก่อนจดไปก่อน อีกก้อนหนึ่งก็เป็นหน้าบวกหลังเนาะหน้าก็ก้อนเขียวก็เป็น 2x กำลังสองลบ 5x ลบ1แล้วก็ไปบวกกับก้อนหลังหลังก็คือเป็นก้อนสีแดงก็จะเป็น x กำลังสองแล้วก็ลบ x บวก4แล้วก็คิดเลข 2x กำลังสองลบ 1x กำลังสองจะเหลือ x กำลังสอง ถัดไปเป็นลบ 5x กับบวก 1x ก็คือลบ 4x แล้วก็ลบ1กับลบ4ได้ใครนะ ลบ5อันนี้คือก้อนแรก ก้อนหลังก็จะได้ 2x กำลังสองบวก 1x กำลังสองเป็น 3x กำลังสอง ลบ 5x กับลบ 1x รวมกันเป็นลบ 6x ลบ1กับบวก4ได้บวก3ทันไหม ก้อนหน้าพี่ลอกมาเหมือนเดิมก้อนหน้าคืออันนี้นะ เป็น x กำลัง2ลบ 4x ลบ5ลอกมาเหมือนเดิม ในส่วนของก้อนหลัง เราว่ามันดึงใครได้ที่เป็นตัวร่วมอะ ดึงเลข3ทำไมเพราะว่าทุกเลขหาร3ได้หมดดึง3ออกมา พอดึง3ออกมาตัวแรกต้องเหลือ x กำลัง2ตัวถัดไป3 2ได้6พอดึง3ออกมาจาก6ต้องเหลือเลข2จะกลายเป็นลบ 2x ถัดไป3โดนดึงหมดต้องเหลือเลข1นะเหลือเลข1แล้วก็ อาจจะจัดรูปโดยการเอา3ที่คูณอยู่ย้ายไปหาร ก็0หารด้วย3ก็คือ0เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นด้านซ้ายก็เป็น x กำลัง2ลบ 4x ลบ5อันนี้พี่ลอกมาเหมือนเดิมนะแล้วก็เลข3ไม่ต้องเขียนแล้วเพราะว่าย้ายไปหารแล้วก็เหลือแค่ก้อนหลัง ก้อนหลังก็จะกลายเป็น x กำลัง2ลบ 2x แล้วก็บวก1แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ0ที่เหลือก็2วงเล็บแยกตัวประกอบแล้วก็ลงเส้นจำนวนได้เลย ก้อนแรกนะก้อนแรกนะคูณกันได้ลบ5บวกกันได้ใครนะ ลบ4ต้องใครกับใครนะ ลบ5ป่ะกับบวก1แยกได้ x ลบ5กับบวก1อีกก้อนหนึ่งมันเป็นบวก1แล้วก็ต้องรวมกันได้ลบ2น่าจะต้องเหมือนกันป่ะเป็น x อะไรนะ x ลบ1กับ x ลบ1ทั้งคู่เลย แล้วก็ถ้ามันเหมือนกันเราก็รวบเป็นทั้งหมดกำลังสองได้เลย ตัวนี้นะก็จะได้ x ลบ1ทั้งหมดกำลังสอง ไอ้2ก้อนหน้าเหมือนเดิม แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ0ก็เหมือนเดิมอะเอาแต่ละก้อนเท่ากับ0ลงเส้นจำนวนแต่ว่าระวังกำลังเลขคู่ ตัวนี้นะกำลังเลขคู่ต้องระวัง ทีนี้พอเราจับแต่ละก้อนเท่ากับ0อย่างเช่นก้อนแรกเนี่ยเป็น x ลบ5เท่ากับ0 x ได้ใครนะ x ได้5พี่เขียนเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ลืมเลข x ได้5ถัดไปก้อนที่2ถ้าเราเอา x บวก1เท่ากับ0อย่างนี้ x ได้ลบ1แล้วก้อนที่3ไม่ต้องสนใจกำลัง2เพราะว่าเวลาลงก็มี1เลขก็คือ x เป็น1ก็น้อยสุดต้องเป็นลบ1 1แล้วก็5ใช่ไหม ตัวไหนที่มาจากกำลังเลขคู่นะ เลข1เพราะว่ามันยกกำลังสองต้องตีกรอบไว้ แล้วที่โจทย์มีเท่ากับถ้ามีเท่ากับนี่คือค่า x ที่ลงต้องระบายทึบหมดเลย แล้วตรงเครื่องหมายนะระวังผิดนะ เราใส่ยังไงนะ บวกขึ้นก่อนด้านขวา แล้วก็เลข5ไม่ได้ตีกรอบไว้ก็สลับเป็นลบ แล้วก็เลขที่คั่นเป็นเลข1ตีกรอบไว้เครื่องหมายต้องเหมือนกันก็เป็นอะไรนะ เป็นลบอีกอันนึง เป็นบวก คำตอบนี้ตอบช่วงไหน เขาต้องการคำตอบที่มันน้อยกว่า0แสดงว่าตอบช่วงที่เป็นลบก็คือลบ1ถึงใครเลย ถึง5ก็ตอบเท่านี้เลยเพราะฉะนั้นคำตอบก็ตอบลบ1ถึง5ได้เลย แล้วก็ต้องมันระบายทึบอะเนาะต้องเป็นวงเล็บใหญ่ ทางนี้